ในข้อ สิบสอง นะครับก็บอกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีด้านยาวเป็นสองเศษหนึ่งส่วนสองเท่าของด้านกว้างนะครับ แล้วเขาก็บอกความยาวรอบรูปมาเนาะแล้วให้หาพื้นที่ อะโอเคสองเศษหนึ่งส่วนสองเท่าก็คือห้าส่วนสองเท่าไหม อะไร อะโอเคนี่คือห้าส่วนสองเท่าเนาะ งั้นเราก็สมมุตินะ มันใช้คำว่า ของความกว้าง เลยตั้งความกว้าง สมมุติให้ความกว้าง
ได้ที่ก็มา
หกสิบสี่ อืม สมมุติให้ความกว้างเท่ากับ x เพราะฉะนั้นความยาวซึ่งเป็นห้าส่วนสองเท่าของความกว้าง มันก็จะเป็นห้าส่วนสอง x ครับ อะทีนี้ วาดรูปประกอบเนาะ ด้านกว้างเป็น x ด้านยาวเป็นห้าส่วนสอง x ก็บอกว่าความยาวรอบลูกครับเงื่อนไขคือความยาวรอบลูกแปดสิบสี่ฟุต ความยาวรอบลูก แปดสิบสี่ฟุต ความยาวรอบลูกแทนที่ลงไปที่สูตรสองคูณในวงเล็บยาวบวกกว้าง ด้านยาวห้าส่วนสอง x กับด้านกว้าง อีกหนึ่ง x โอเค เราอาจจะเอาสองคูณแจกแจงเข้าไปนะครับนะ หรืออาจจะยุบรวมข้างในก็ได้นะครับ เรานึกงี้ก่อน เจ้า x ตรงเนี้ยมันหมายถึงหนึ่ง x ใช่ป่ะหนึ่ง x ก็คือสองส่วนสอง x ใช่ไหม สองส่วนสอง x เมื่อบวกเข้ากับห้าส่วนสอง x มันได้มันได้เท่าไหร่ครับ ดูสิ เจ็ดส่วนสอง x โอเคนึกนึกออกไหมครับแบบนี้ เออ บางคนอาจจะใช้สองคูณแจกแจงเข้าไปเลยทีเดียวนะครับนะ ตอนนี้ก็มาตัดทอน สอง ก็จะตัดกับ สอง ไปนะครับ ก็เหลือ เจ็ด x เท่ากับ แปดสิบสี่ งั้น x ก็จะเป็น แปดสิบสี่ หารด้วย เจ็ด ก็ได้ x เป็น สิบสอง x ที่เราตั้งไว้คือความกว้าง ฉะนั้นความกว้างเท่ากับ x เท่ากับ สิบสอง หน่วยเป็นฟุตนะครับ ความยาว ซึ่งก็คือ ห้า ส่วน สอง x ก็ ห้า ส่วน สอง คูณด้วย สิบสอง อันนี้ก็จะได้ สามสิบ ฟุต โจทย์สั่งให้เราหาพื้นที่นะครับ พื้นที่ เท่ากับกว้างคูณยาว สองคูณด้วย สามสิบ หน่วยก็เป็นตารางฟุต ก็ สามร้อยหกสิบ ตารางฟุต อ่ะ งงอะไรกับข้อนี้ไหม?